เอาล่ะสวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสรุปอัปเดตที่จะมาวันที่ 2 นี้สำหรับใครที่กำลังถามหาโค้ด โค้ดตามนี้เลยครับผม บอกเลยว่าโค้ดนี้ได้ของโคตรเบิ่ม เอาล่ะเรามาเริ่มอ่านอัปเดตแรกก่อน อ่ะ อันแรกก็คือ หมู่เกาะดาวชวนฝัน อันนี้น่าจะเป็นการตกแต่งบ้านซะส่วนใหญ่ ซึ่งน่าจะมี quest ให้เราทำด้วย ว่าอัปเดตเมื่อไหร่ เดี๋ยวอาจจะถ่ายคลิปสดๆเลย อันนี้ไม่น่ามีอะไรมาก อันนี้ก็คือ คุกกี้แมโรบานี่อาจริงนะชื่อน้องแอบเรียกยากหรือผมอ่านไม่ออกก็ไม่รู้ หรือผมอ่านไม่ชัดเจนอาจริงนะ skill น้องแบบว่าแอบกวนๆอยู่ warp นู่นไป warp นี่ น่าจะหลบ skill ได้แหละ น่าจะขี้โกงอยู่แต่ว่าน้องน่ารักครับผม ต่อไปเป็นอะไรนะคุกกี้เรมอน ไอตัวนี้นี่มาตั้งแต่ภาค Tower กับภาค Oven Bake แล้ว น่าจะเป็นลูกรักเหมือนครีมโซดา ต่อไปเป็นแยมสโตนของคุกกี้อัศนี ลูกรักผมเองครับทุกคนจริงเห็น skill น้องครั้งแรกนะ แค่แวบแรกนะ แบบน้องหมุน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 อะหมุนหมุนเสร็จใช่ไหมแล้วก็ฟาดอะโคตรเท่ มันจะมีตัวไหนเท่กว่าตัวนี้แล้ว มันไม่มีหรอกหรือเปล่าวะ ทุกคนคิดว่า skill ตัวไหนเท่สุดก็คอมเมนต์มานะครับผม มหกรรมรวมมิตรสุ่มแห่งตำนาน ก็คือสุ่มก็คือตู้สุ่มคุกกี้ดีเจนนั่นแหละ อันนี้แนะนำให้ดองเพชรกันนะจ๊ะสำหรับผู้เล่นใหม่ก็มาสุ่มตู้นี้บอกแล้วว่า โคตรคุ้ม เดี๋ยวทำคลิปแยกด้วยเป็นคลิปสั้น แต่ว่าน่าอาจจะจัด tier ให้อยู่ว่าตัวไหนออกมาแล้วมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันก็มีไม่กี่ตัวหรอกที่มันดีแต่ว่าถ้าปั้นแยมบางตัวโคตรเก่งอัศนี้ก็เก่งตั้งแต่ไม่มีแยมนะ แต่แค่ไม่ค่อย meta ใน arena เท่าไหร่สักเท่าไหร่แต่นะ ต่อไปเป็น skin ปาร์ตี้เยลลี่หมี อันนี้น่ารักมาก ทุกคนชอบ skin ไหนกันนะ ผมชอบ skin ของน้องเฟอร์เรตโคตรน่ารักเลย ต่อไปเป็นแคมป์ไฟฤดูร้อน อันนี้ไม่มีอะไรมาก เป็นกิจกรรมย่อยๆ ทีมสำรวจข้อผิดพลาดครับผม เห็นแล้วขี้เกียจเล่นว่ะ แต่ก็ต้องเล่นดีๆแหละ มันก็สนุกอยู่ ท็อปปิ้งพิเศษมิตรภาพนุ่มนิ่มอ๋ออัศนีใส่ได้ด้วยเหรอ โอ้เจ๋งว่ะ ใช่ไหมหรือเอามาแค่โชว์เฉยๆอัศนีเนี่ย ไม่น่าหรอกมั้ง <coughs> ต่อไปเป็นพื้นหลังอาณาจักรกับทิวาราตรี อันนี้พื้นหลังน่าจะแจกฟรีแหละแต่ว่าเปลี่ยนเป็นตอนกลางคืนได้ตอนเช้าได้อะไรเนี่ยผมว่ามันโอเคเลยอะแล้วผมชอบตอนที่มันเปลี่ยนแบบว่าจากเช้าเป็นตอนเย็นอะโคตรสวย ไม่รู้มันสวยหรือไม่ค่อยได้เห็นก็เลยแบบว่ารู้สึกแปลกใจ ต่อไปเป็นคุกกี้รสส้ม ตอนแรกเรียกน้องออเรนจ์เพราะไม่รู้ชื่อจริงๆ เหมือนแบบนึกว่าเล่นเรียกแบบเลมอนไง มันเท่ไงออเรนจ์อะเออ อันนี้มินิเกมจัตุรัสเทศกาลตัดต้นมะพร้าว แต่ก่อนเป็นต้นไผ่มันก็ไม่ต่างกันหรอก อันนี้สนุกนะ ผมเคยเล่นอยู่บอกแล้วว่า ประสาทตาต้องไวมาก ฮึบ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 อย่างนี้เลย ต่อไปเป็น skin หน้าร้อนสุดชุ่มฉ่ำอ๋อ skin หน้าร้อนสุดชุ่มฉ่ำอันนี้เป็นคุกกี้ น้องลูกมิ้น แต่ตัวข้างๆเนี่ยใครวะนึกไม่ออกว่ะ ใครนึกออกก็คอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับผม แล้วก็พูดมาตั้งนานก็อย่าลืมเติมเกมคุกกี้ราคาถูกกับ CookieLand Shop นะครับผมอย่าลืมด้วยไปเติมเขาเยอะๆเขาจะได้จ้างผมต่อแล้วเจอกันวันพุธครับผมแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายอย่าลืมใส่โค้ดกันด้วยเด้อ